สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าวบริการที่น่าสนใจ ประจำเช้าวันนี้กับดิฉันสุธิดาหวังภาสิทธิ์ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกวันนี้นะคะ สภากาชาดไทยจัดโครงการชุมนุมกาชาดครั้งที่ 11 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 สภากาชาดไทย การพัฒนาระบบอาสาสมัคร เพื่อขับเคลื่อนจิตอาสาในสังคมไทย ระหว่างวันที่ 15-7 กรกฎาคมนี้ ณ บริเวณพื้นที่กิจกรรมไลฟ์สไตล์ฮอลล์ชั้น 2 ศูนย์การค้าสยามพารากอน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่หมายเลข 022564043-4 ค่ะ สำนักนายกรัฐมนตรีขอเชิญหน่วยงานราชการ หน่วยงานเอกชน และประชาชนทั่วไป ประดับธงตาสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ตามอาคารสถานที่ของหน่วยงานและบ้านเรือน โดยประดับในระยะเวลาของการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้ค่ะ ส่วนผืนผ้าของธงตาสัญลักษณ์นั้นเป็นสีม่วง อันหนึ่ง กรณีที่มีความประสงค์จะนำตราสัญลักษณ์เพื่อประดับในโครงการ กิจกรรม หรือสิ่งของใดๆก็ตาม ขอให้แจ้งขอพระราชทาน พระราชานุญาต ไปที่กองราชเลขานุการในพระองค์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สำนักราชเลขาธิการในสวนจิตรลดา ติดต่อสอบถามได้นะคะที่หมายเลข 022801640-1 ต่อ 123 ค่ะ มาต่อกันที่วิทยาลัยการบริหารและจัดการพระจอมเกล้าลาดกระบัง เปิดอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตร ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์เบื้องต้น เพื่อการจัดการระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 พฤษภาคมนี้ โดยไม่มีค่าลงทะเบียนใดๆ พร้อมฝึกปฏิบัติด้วยโปรแกรมสำเร็จรูปอันทันสมัย ผู้สนใจนะคะสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลข 023298460 หรือ 0895324477 หรือเข้าไปดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ amc.kmitl.ac.th ค่ะ ปิดท้ายกันนะคะที่คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน เปิดรับสมัครบุคคลเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ประจำปี 2558 รุ่นที่ 20 สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 3 พฤษภาคม 2558 เปิดทุกวันเว้นวันเสาร์ ณ อาคาร 1 ห้อง 101 ชั้น 1 คณะสังคม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ indpsy.ku.ac.th หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่หมายเลข 2522 และ 025613480 ถึง 84 ต่อ 101 ค่ะ คิดดีทำดีต่อกันเป็นการสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของข่าวบริการที่น่าสนใจแล้ว พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ